บ้านฮองเตยบ้านนาเจริญ ผมจะพาพี่น้องไปทางบ้านฮ่องเตยบ้านนาเจริญครับ เขาด้วยถนนเส้นทาง ลงน้ำแข็งก่อนเด็ดครับวัดป่าฮ่องเตยห้ากิโล โอ้หนทางพี่น้องเลย เส้นทางลงน้ำแข็งก่อนเดชครับ เส้นนี้ก็บ่เคยมาเที่ยวหรอกพี่น้องเลย <laughs> บ้านล่องรวมบุตร บ้านล่องรวมบุตรครับ ระยะทางห้ากิโลพี่น้อง วัดป่าห้วยไผ่เจริญธรรม บ้านเมื่อกี้บ้าน ลองรวมบุตรกับบ้านบัวใหญ่นะครับผ่านมาแล้ว มาทางนี้ครับ โอบล้อมในทุ่งนาเลยครับไม่แต่ทุ่งนาเลย ลุมลุมลุมพี่น้อง ทางคอนกรีตเป็นหลุมแล้วก็จะสร้างแล้วเหรอ โอ้โห คือหกเต็ม โอ้โหบ้านทรงนอริ บ้านใหม่ๆเกิดขึ้นมาหลายครับท่านนี้ ผมว่าสิไป ถ่ายทางบ้านน้องสำราญให้ พี่น้องทาง เอฟ ซี ทางบ้านน้องสำราญได้เบิ่งครับ ผมก็เลยเรียกเขามาเส้นทางนี่เพราะว่าเส้นทางนี่ผมยังบ่เคยมาจักเที่ย ปกติไปทางดีก็ได้ครับไปทางสองสี่ครับไปวนท้ายไปก็ได้ผมก็จะเลยอยาก อยากไปทางบ้านนาเจริญครับออกไปนาเจริญ ขึ้นไป เส้น ไปบ้านประมงหน่อยประมงใหญ่ครับ โอ้แถวนี้ทางดีเลยพี่น้อง บ่ดีเป็นหม่องๆครับก็ดีเป็นหม่องๆครับ เลาะหาเวียกให้เจ้าของเฮ็ดไปสำหรับพี่น้องเอ้ย หมู่เขาสิพากันเกี่ยวเขานี่จากแล้วเบิดละโตมันได้เกี่ยวอยู่ครับ เขาว่าเจ้าของมันได้แก่อยู่ หน้าก็บ่ได้ไปโดนนะครับ มันไม่ล่อง รวมบุตรครับ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี โอ้ เป็นทางแดงนิดหนึ่งครับเราไปทางลาดยางละ ทางลาดยางแล้วพี่น้อง โอ้แถวนี้มีไฮพอเลยไฮยาง เส้นทางดีแล้วครับ มีป่ายางพอ ช่วงนี้เลี้ยวไปทางไหนก็โฮกอย่างเดียวพี่น้องโฮกครับ <laughs> พี่ไก่ลงไว้พร้อมนะครับ เส้นนี้บ่เคยมาจักเทื่อครับ นี่เป็นเทื่อแรกครับเห็นก็เห็นนำกันเที่ยวนี้ครับ เส้นนี้ มาทางนี้ก็ได้ฟีลบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ โอ้ ทำต้นใหม่บ่มีหยังพี่น้องมีแต่ป้ายโฆษณา เออ คือสิอดอยู่อดนอนแห้งเลยเนาะพ่อค้าเอ้ยหาวนอนบนทางอะ <laughs> โอ้ วันทางบ่ดีพี่น้องแถวนี้ ดีเป็นหม่องบ่ดีเป็นหม่องๆมัน โอ้ หลุมคือหลายเนาะพี่น้องเอ้ยลองมอง สามพันโบกแล้วท่าน ฝนตกแห้งสิหูแห้งสิแห้งแห้งโบกหลาย เส้นนี้ก็บ่แม่นเส้นทางหลักครับจะเป็นเส้นทาง ลัด จากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งครับโอ้หลุมหลุมพี่น้องหลุมหลาย รบบ่ได้ครับรบทางใดก็พออย่างเดียวครับรถกระบะรถเก๋ง มอไซค์ก็พอรบได้อยู่ ดีในช่วงแรกๆครับ พอช่วงหลังนี่หลุมหลายแฮง โอ้ ถ้าหมู่บ้านก็บ่แม่นครับน่าจะอยู่หน้าเป็นอยู่หน้าไปนะครับ โอ้เป็นทางดีแล้วพี่น้อง เออเป็นทางดีเลยครับ ดีแน่บ่ดีนำครับสลับกันไป <laughs> ธรรมดาครับ ธรรมดากับทางลัด เอ้าพออีกแล้วทางบ่ดี เอาแต่สิเบิดบ่เบิดตัวนี่ <laughs> พี่น้องพี่ล่ะ เหลืองหมดแล้วครับทางพี่ซ้ายมือ เขาจะดอเขาเกี่ยวแล้ว พาพี่น้องมารอชมปลาเขาคนท้อทางนี้ประชา แถวนี้โอบล้อมไปทุ่งนาเท่านั้นครับ เป็น หมู่บ้านทางชนบทอีกหมู่บ้านหนึ่งครับที่ อยู่ท่ามกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ใครมาบรรยากาศแบบบริสุทธิ์สุดก็ต้องมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ข้างหน้าเป็นแยกเนี่ยเนาะพี่น้องมันเนาะ นี่แยกอีกครับ บ้านหนองบัวแดงสี่กิโลไปหลายทางครับ ผมสิไปทางใดล่ะพี่น้อง ไปวัดป่าฮ่องเตย วัดป่าฮ่องเตยอีก หนึ่งจุดห้า กิโลวัดป่าไปทางพี่ครับโอ้ หลุม วัดป่าฮ่องเตยเข้าไปนี่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเจริญตรงไปครับ ผมสิมุ่งหน้าเขาเส้นถนนที่ดีครับ <laughs> ผมบ่ไปแล้วครับทางนะครับ รถใหญ่รถเก๋งรถกระบะน่าจะขับลำบากครับเพราะลบหลุมยากหลุมลบหลุมหนึ่งก็ไปพ้อหลุมหนึ่งครับ มันมอไซค์นี่ พอไปได้ครับ เพราะมันซิกแซกได้ โอ้ยป่าเขาแถวนั้นก็พอเกี่ยวเลยพี่น้อง โอ้บกฮงเพิ่น เป็นหน่วยใหญ่ จักฮอดบ้านหยังล่ะพี่น้องเอ้ย จักบ้านหยังแถวๆนี้ ซอยทุ่งเจริญ เป็นทางแดงครับแต่ว่าเสาไฟแรงสูงไปอยู่ เสาไฟแรงสูงไปหาอยู่ไปได้อยู่ โอ้ แล้วสิลบไปทางไหนพี่น้อง หลุมหลายหลุมหลายเส้น โอ้ย ป่ายางก็มีครับแถวนั้น ถือว่าลัดออกไปไกลครับ ก่อนสิฮอด เส้น หลักครับเส้นที่ทางจะดี นี่คือเส้นรอง โอ้ตากเขาเลยครับ หน้าไปบ้านนี้มันไปฮอดบ้านหยังนี่ ไปนี่ไปมันเป็นบ้านมันเป็นบ้านหยัง
น่าจะเลื่อนครับ
มันน่าจะเลื่อนบ่เขาตรงน่าจะเลื่อนเลยบ่
ครับ
ครับเขาครับ
ใกล้ๆนะโลเดียว
บ่เขายังคือเป็นสีนี่
เขามันเปียกน้ำ
โอ้ย
ข้าวเหนียวเหรอ
บ่ มันสี ยามสีมันสิบ่บ่นี่ซะบ่ซั่น เออคือคักแท้
ตาหอมไม่ค่อยแดงเลือด
ก็จังว่าล่ะว่าโอ้ยจมคักแฮงเนาะ เขาว่าน่าจะเลิกครับ บ่ฮู้ว่าสิโผล่หม้องใดของนาเจริญครับ ขอให้เป็นทางดีก็พอ <laughs> โอ้ย โอ้บ่ไกลเว้ยแล้วไกลครับฮอดแล้วนี่ละมันนาเจริญครับ เข้าโซนนาเจริญแล้วครับ โอ้พอป้ายแล้วครับพอป้ายแล้ว อุบลราชธานีเลี้ยวขวาน้ำขุ่นตรงไป บ้านส่งนอลิก บ้านนาเจริญเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับ ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับบ้านนาเจริญ เป็นหมู่บ้านตำบลครับ ก็ย่อมใหญ่อยู่แล้ว โอ้หอทางลักแล้วครับมันที่นี่ หอทางลักแล้วหอทางลักแล้ว หอทางลักแล้วครับ ไปขวา นี่คือบ้านนาเจริญครับ เส้นทางลักก็จะดีครับ ที่มาเมื่อกี้คือเส้นทางรอง โรงเรียนบ้านนาเจริญ โรงเรียนบ้านนาเจริญครับ โอ้มีงานกฐินครับกฐินสามัคคี ของวัดนาเจริญ มีกฐินครับของวัดนาเจริญ มันประมงหน่อยอีกหกกิโลครับ